สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันศุกร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมกราคม 2565 นะ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภและก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ยผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนวันศุกร์ในเดือนมกราคมนี้ตัวคุณอาจจะรู้สึกถึงความยุ่งวุ่นวายในชีวิตค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่สามารถเดินหน้าไปทำอะไรกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตได้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าต้องมาพะวงอยู่กับสิ่งเก่าๆ หรือต้องคอยแก้ไขกับมันไปก่อนนะซึ่งตัวคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการรักษาพื้นฐานชีวิต และความมั่นคงที่ดีของตัวคุณเองเป็นอันดับแรกนะ ด้วยความที่ตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในการคิดวางแผนทำสิ่งต่างๆมาตลอดอยู่แล้วด้วยนะ ถ้าดีพร้อมแล้วเนี่ยคุณถึงค่อยเดินหน้าไปสู่ก้าวต่อไปในชีวิตได้ครับ แล้วทีเนี้ยมันจะมีใครบางคนเข้ามาติดต่อ หรือมีการเรียกร้องอะไรบางอย่างจากคุณน่ะ หรือไม่ก็เป็นการหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วกระทันหัน ซึ่งมันอาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆหรือว่าภาระหน้าที่เพิ่มเติมบางอย่าง ให้คุณต้องดำเนินการทำกับมัน จนทำให้คุณไม่มีความพร้อมที่จะสามารถตอบสนอง หรือทำอะไรเหล่านั้นได้โดยทันทีนะ คุณก็เลยต้องมาคิดมากกังวล กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มากระดับหนึ่งเลยอะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะควรจะควบคุมอารมณ์ ไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งที่มันเข้ามา แล้วก็เร่งรีบแก้ไขจัดการกับมันซะ เพื่อที่จะได้รักษาสถานะความปกติต่างๆของชีวิต ให้ยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นการเร่งเตรียมความพร้อมของตัวคุณเอง ให้สามารถเดินหน้าทำกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่เรื่องการงานของคุณเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีภาระความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่ามันกลับติดปัญหาบางอย่างในตัวคุณเอง ทั้งเรื่องความไม่พร้อมหรือว่าปัญหาส่วนตัวของคุณก็ได้นะครับ มันเลยทำให้เรื่องหน้าที่การงานของคุณเนี่ยไม่สามารถพัฒนาก้าวหน้าเติบโตได้รวดเร็วอย่างที่คุณต้องการนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีคำเตือนนะครับว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็จมอยู่กับปัญหามากเกินไปโดยไม่รู้ไปแก้ไขอะไรเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับว่าโอกาสและหน้าที่การงานที่เข้ามาตรงนั้นน่ะมันอาจจะหลุดลอยไปได้นะเนี่ยคุณต้องฝืนตัวเอง ไม่ทำตามใจตัวเองหรือว่าทำตามสะดวกมากเกินไปนะ ขอให้ลุกมาต่อสู้แก้ไขปรับปรุงกับมันนะเพื่อเรื่องการงานที่ดีขึ้นของตัวคุณนะ ทีนี้มาดูเราขึ้นกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง จากหน้าไพ่ใบนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่สามารถเดินหน้าไปสู่การงานใหม่ๆหรือมีการเพิ่มเติมภาระความรับผิดชอบต่างๆให้มากขึ้นได้เนี่ยอาจจะเพราะว่าคุณต้องการให้เวลากับคนที่บ้านของคุณ ลูกหลานทางบ้านของคุณก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นการแนะนำนะถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ที่ล้นมืออยู่แล้ว ถ้าหากว่าอยากจะขยับขยายเพิ่มเติมหน้าที่การงานใหม่ๆเนี่ยคุณอาจจะต้องลองไหว้วานเด็กๆลูกน้องบริวารของคุณนะให้เข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาคุณตรงนี้มันจะได้ทำให้คุณสามารถรับงานได้มากขึ้นทำงานต่างๆที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะครับ ทีนี้ดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยดูมันจะเป็นช่วงที่รู้สึกอึดอัดลำบากใจจากการที่คุณไม่สามารถเดินหน้าใช้เงินอย่างที่คุณต้องการได้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงินนะแต่การคิดใช้จ่ายอะไรเนี่ยคุณต้องพิจารณากับมันมากขึ้นเป็นพิเศษอะว่ามันจะสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็มีความคุ้มค่าจริงๆนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังคิดวางแผนในการใช้เงินก้อนใหญ่ต้องสะสมเงินไปก่อนในช่วงนี้นะคุณก็เลยต้องเหมือนกับคนเก็บเนื้อเก็บตัวงดเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างลงไปก่อนนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยพวกลาภลอยฟุกๆหรือว่าผลลัพธ์ผลเลิศการเก็งกำไรต่างๆที่มากเกินควรเนี่ยดูมันจะไม่ค่อยโดดเด่นในช่วงนี้นะคุณควรจะประคองสิ่งต่างๆแล้วก็ทำอะไรเหมือนเดิมต่อไปอ่ะเพราะรายรับรายได้ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็มากเพียงพอสำหรับคุณอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะในเดือนนี้คุณควรจะเลี่ยงการไปทำอะไรเสี่ยงๆหรือไปคาดหวังกับเรื่องการเสี่ยงโชคมากเกินไปอ่ะควรจะละเว้นไปสักหน่อยในช่วงนี้นะครับทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำคุณนะครับว่าคุณควรจะเชื่อความรู้สึกของตัวเองอะในการลงทุนทำสิ่งต่างๆในเรื่องการเงินนะครับถ้าหากว่าคุณกลัวแล้วก็ไม่มั่นใจกับมันจริงๆเนี่ยคุณก็ควรจะเบรกตัวเองไปก่อนนะแล้วก็มาคิดพิจารณาหาหนทางที่ดีกว่าอย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆโดยคาดหวังว่ามันจะฟลุกดีขึ้นมาได้นะครับรวมไปถึงเป็นการให้คุณเนี่ยเข้าใจในขีดจำกัดทางการเงินของตัวเองเอาไว้ด้วยนะอย่าไปใช้จ่ายเงินเกินตัวมากเกินไปนะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยบางอย่างที่ทำให้ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวในการดูแลรักษาร่างกายตัวเองอยู่นะครับจะเดินทางหรือว่าไปทำอะไรมากเกินไปเนี่ยมันควรจะค่อนข้างยากสักหน่อยหนึ่งนะรวมไปถึงเรื่องอุบัติเหตุมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ในช่วงนี้ด้วยนะครับเนี่ยก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันศุกร์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ